ส่งของกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะ ดูตรงนี้ ไม่เห็นจะมีสีอะไรแต่ข้างหน้าก็ไม่เห็นมีสีเป็นสามวงกลมสีเทา แล้วก็รอให้มันขึ้นสีไง ข้างหน้าแต่ก็มันไม่เห็นจะขึ้นนะ ก็รออยู่นี้ เอา แล้วเขาบอกว่ากดได้เลยค่ะ กดยังไงอะไม่เห็นมีสีอะไม่มีสีอะไรแล้วกดยังไง เลยกดมั่ว กดปุ๊บ ขึ้นกากบาทเลยผิด เอ้า แล้วแล้วสีอยู่ตรงไหนคะ อ่ะเขาบอกว่า แล้วแล้วเห็นสีอะไรไหมคะ ไม่เห็นค่ะมีแต่เห็นแต่สีขาว อ่ะ นั่นแหละค่ะ ขึ้นฝั่งไหนกดฝั่งนั้น อ้าว <laughs> ก็เลยแตะแตะอ่ะอ่ะสองสองทีก็ถูกถูก ดีนะ มันก็ไม่ผ่านแล้วนะด่านเนี้ย เขาให้แค่สามครั้ง คุณต้องได้สอง สองในสามอะผิดได้แค่ครั้งเดียว เพราะครั้งแรกมั่ว อันนี้ยากสุดเลย